ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20%ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop ตาม setting ของเกม GenshinImpact นั้นจะประกอบไปด้วยธาตุทั้งหมด 7 ธาตุนั่นก็คือ ลม หิน ไฟฟ้า ไม้ น้ำ ไฟ และน้ำแข็ง ซึ่งธาตุเหล่านี้ก็ก่อกำเนิดรวมกันเป็นทวีปเทรแวตในทวีปที่แสนลึกลับแห่งนี้นั้นก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ประเทศ โดยแต่ละประเทศนั้นก็จะถูกปกครองโดยเหล่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนจุดสูงสุดของพลังแต่ละธาตุ เหล่าผู้คนต่างขนานนามพวกเขาว่าอาคอน เหล่าอาคอนนั้นมีพลังมหาศาลอย่างมาก พวกเขาคอยปกป้องเหล่ามวลมนุษย์ แต่เหล่าอาคอนนั้นก็ไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง หากเทพแห่งสายลมบาบาทอสมีมังกรดาวลินและเหล่าสีวายุอยู่ข้างกาย มอแร็กมีเหล่าเจ็ดดาราและเหล่าเซียน ไรเดนเองนั้นก็ยังมีเทนงุเซียนจิ้งจอก และเหล่าสามสำนักที่แสนเลื่องชื่อ คอยปกป้องอินาซึมะตามความต้องการของโชกุนนั่นเอง ซึ่งแต่ละประเทศนั้นก็จะมีประวัติและตำนานต่างๆ ของผู้พิทักษ์ของตนเองเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับมอนสเตดที่มีอัศวินหมาป่าบอเรส หลี่เย่ก็มีเหล่ายักษ์สาที่ได้เสียสละชีวิต อินาซึมะเองนั้นก็ได้มีสายเลือดเผ่าพันธุ์ปีศาจตระกูลมิโคชิเช่นเดียวกัน ตระกูลมิโคชินั้นเป็นต้นตระกูลของผู้ที่ให้กำเนิดเพลงดาบพิชิตเทนงุหรือที่เรารู้จักกันในนามเพลงดาบเทนงุสวิปเปอร์นั่นเองครับ ในวันนี้ Channel Sketcho ดำเนินรายการโดยผม จะมาบอกเล่าความเป็นมาของคนตระกูลนี้ให้เพื่อนๆฟังนั่นเองครับ ไทม์ไลน์ของเรื่องราวทั้งหมดนี้ยังไม่แน่ชัด แต่จากการคาดการณ์นั้นก็น่าจะอยู่ในช่วงราวๆ 500 ปีก่อน โชกุนไรเดนในตอนนั้นได้นำกองกำลังที่แสนแข็งแกร่งของตน เข้าต่อสู้กับหายนะครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในทวีปเทรแวตในตอนนั้นชิโยะได้ต่อสู้เคียงข้างกับโชกุนอย่างสุดความสามารถ จนเธอนั้นได้เจอกับปีศาจร้ายที่ทั่วทั้งตัวนั้นถูกปกคลุมไปด้วยพลังแห่งความมืดมิด ร่างกายของปีศาจร้ายตนนั้นช่างแปลกประหลาด ร่างกายของมันนั้นมีส่วนลำตัวเป็นเสือและมีส่วนหางเป็นงู โดยขนาดร่างกายของเจ้าปีศาจนั้นใหญ่โตมหึมา ในระหว่างการต่อสู้นั่นเอง ชิโยะได้พลาดท่า และถูกเจ้าสัตว์ประหลาดที่ถูกปกคลุมไปด้วยพลังแห่งความมืดมิดตนนั้นกลืนกินเข้าไปในท้อง แต่ด้วยพลังของเธอเองนั้น ก็สามารถที่จะกระชากร่างกายของเจ้าสัตว์อสูรตนนั้นออกมาจากภายใน จนทำให้เธอนั้นได้รับชัยชนะมาได้ในที่สุด แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันนั้นก็ได้เกิดขึ้น พลังงานความมืดที่แสนชั่วร้ายนั้นได้แทรกซึมและครอบงำเธออย่างช้าๆ ในระหว่างที่เธอกำลังต่อสู้กับพลังงานแห่งความมืดอยู่นั่นเอง เพื่อนของเธอก็ถูกคมเขี้ยวของเจ้าปีศาจร้ายตนนั้นที่ยังไม่ตายสนิทฉีกกระชากออกเป็นชิ้นๆ ด้วยสาเหตุนี้นั่นเองครับ มันจึงทำให้จิตใจของชิโยนั้นถูกครอบงำโดยสมบูรณ์แบบโดยพลังแห่งความมืด ในตอนนี้ชิโยกลายเป็นปีศาจที่บ้าคลั่ง เธอนั้นได้หันดาบเข้าหาโชกุนผู้ยิ่งใหญ่ และทั้งสองก็ได้เข้าต่อสู้กัน ด้วยความแข็งแกร่งของชิโยนั้น เธอสามารถกดดันโช กุนและเป็นฝ่ายได้เปรียบได้อยู่ช่วงเวลาหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามอาคอนก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์หรือว่าสัตว์ทั้งหลายไม่สามารถต่อกรได้โชกุนได้ใช้เพลงดาบของเธอนั้นพรากเขาหนึ่งเขาบนศีรษะของเธอและแขนอีกหนึ่งข้างของชิโยะด้วยบาดแผลถึงตายของเธอนั้นมันจึงทำให้ตัวชิโยะนั้นต้องหนีตายเข้าไปในป่าราวสัตว์ที่บาดเจ็บตำนานหลังจากนั้นมีมากมายบ้างก็ว่าชิโยะถูกเทนงุแห่งหุบเขาโยโกหรือกลุ่มนินจาฮิยุมัสุบันจับตัวไปบ้างก็ว่าเธอนั้นได้พบกับนักดาบที่สวมใส่หน้ากากปีศาจอยู่บริเวณศพของโอโรบาจิบ้างก็ว่าเธอนั้นได้สังหารตัวเองในที่สุดยังไงก็ตามจุดจบสุดท้ายในชีวิตของชิโยะนั้นก็ยังคงไม่แน่ชัดตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นความคิดเห็นของผมนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวของพลังแห่งความมืดที่สามารถเปลี่ยนคนที่ซื่อสัตย์ที่สุดให้กลายเป็นศัตรูได้ในพริบตานั่นเองครับผมเชื่อว่าระหว่างการต่อสู้ของชิโยะกับโชกุนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาจากความต้องการของชิโยะแน่ๆแต่เธอนั้นเนี่ยน่าจะถูกครอบงำโดยพลังแห่งความชั่วร้ายและในท้ายที่สุดเมื่อเธอได้สติกลับคืนมาด้วยนิสัยของเธอนั้นเธอจึงต้องการที่จะรับผิดชอบการกระทำที่เกิดขึ้นเธอเลยสังหารตัวเองครับในส่วนนี้เนี่ยผมปฏิปต่อเรื่องราวแล้วก็มโนเรื่องราวกันเอามาเองนะครับมันยังไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมาหรือยังไม่มีข้อมูลอะไรที่สามารถยืนยันตรงส่วนนี้ได้นั่นเองนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันได้ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของตระกูลชิโยะอย่างมากนักรบที่ทำร้ายนายตัวเองนั้นมันจึงส่งผลให้ตระกูลมิโคชิโดนประนามจากเหล่าผู้คนขอคั่นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับตรงส่วนนี้นะครับตัวเกมก็ยังไม่ระบุอย่างแน่ชัดนะครับว่าชิโยนั้นเนี่ยใช้นามสกุลอะไรแต่ข้อมูลทั้งหมดนะครับล้วนบอกมาว่าเธอนั้นน่ะเป็นแม่ของทายาทตระกูลมิโคชินั่นเองครับตัวของชิโยนั้นมีบุตรชาย2คนเป็นบุตรชายแท้ๆ1คนมีชื่อว่ามิโคชิโดเคและบุตรบุญธรรมที่มีชื่อว่ามิโคชินากามาสะเมื่อตระกูลของตนเองได้ถึงจุดตกต่ำนั้นการเดินทางหรือทางเดินของพี่น้องทั้งสองคนก็แตกต่างกันพี่ชายอย่างโดเคได้ละทิ้งตระกูลและชื่อเสียงทั้งหมดไปหลังจากนั้นเขาก็ออกเดินทางเข้าไปในป่ามันจึงทำให้ตัวของน้องชายอย่างนากามาสะนั้นต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวพร้อมทั้งต้องแบกรับความอัปยศของตระกูลไว้เพียงลำพังโดยเนื้อเรื่องของสองพี่น้องนี่นะครับไทม์ไลน์จะแยกจากกันซึ่งผมจะขอนำเสนอทีละคนแล้วก็ทีละไทม์ไลน์แล้วกันนะครับ ไทม์ไลน์ที่ 1 เรื่องราวของมิโคชินากามาสะ ด้วยจิตใจที่ใสซื่อและนิสัยที่มีความกตัญญูของนากามาสะนั้นมันจึงทำให้เขาตั้งมั่นว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องลบล้างตราบาปของตระกูลมิโคชิให้จงได้เขาจึงได้มุ่งมั่นพยายามที่จะเข้ารับราชการในอินาซึมะพร้อมทั้งยังอุทิศตนถวายตัวรับใช้ชาวเมืองด้วยจิตใจที่ใสซื่อบริสุทธิ์อีกทั้งทุกการกระทำของเขานั้นจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเที่ยงธรรมเพียงเท่านั้นหลังจากที่นากามาสะได้ทำความดีความชอบและผลงานมากมายเขาก็ได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าหน่วยหรือว่าผู้ตรวจการนั่นเองณช่วงเวลานั้นอินาซึมะยังไม่ได้มีการใช้วิธีหลอมเหล็กแบบใหม่ หรือก็คืออินาซึมะยังไม่มีเตาหลอมมิคาเกะที่ได้รับเทคโนโลยีมาจากฟอนเทนนั่นเอง ในตอนนั้นอินาซึมะยังใช้วิธีการหลอมเหล็กแบบโบราณ ที่มีชื่อว่าวิธีการหลอมเหล็กแบบทาทาระ ตัวของนากามาสะนั้นหลงไหลในความสวยงามของแผ่นเหล็กที่ใช้ในการตีดาบอย่างมาก เขานั้นจึงได้เดินทางไปยังทาทาราซึนะเพื่อที่จะได้ขอความรู้จากเพื่อนขุนนางตระกูลมิยาซากิที่รักในการหลอมเหล็กเช่นเดียวกัน จนในที่สุดนากามาสะก็สามารถหลอมดาบที่ดูธรรมดาแต่แข็งแกร่งออกมาได้สำเร็จ โดยดาบเล่มนี้มีชื่อว่าไดทาทาระนากามาสะ ข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับจากบันทึกในทาทาราซึนะนะครับเราจะได้รับข้อมูลมาประมาณว่านากามาสะหลอมดาบเล่มนี้ได้สำเร็จก็เกิดมาจากหลาย ๆ อย่างนั่นเองครับซึ่งมันก็เป็นเหตุทำให้นากามาสะเนี่ยใช้ดาบที่เพิ่งหลอมเสร็จจัดการกับทหารม้าคาซูรากิที่ทำเรื่องบางเรื่องผิดไปครับซึ่งตามบันทึกก็ได้ระบุเอาไว้ว่า ถึงแม้คาซูรากิเนี่ยจะทำสิ่งที่ผิดลงไปบ้าง แต่สิ่งที่เขาทำนั้นเนี่ยก็ล้วนมาจากเจตนาดีแทบทั้งนั้น เหตุการณ์นี้นะครับเราอาจคิดได้ครับว่าตัวของนากามาสะนั้นค่อนข้างเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ เห็นแต่ความถูกต้องเป็นหลักเพียงเท่านั้น ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นนะครับชื่อของดาบไดทาทาระนากามาสะก็ได้ถูกเปลี่ยนเป็นคาซึรากิคิรินากามาสะและฉายาของนากามาสะนั้นก็ถูกเปลี่ยนไปตลอดกาลเรื่องราวหลังจากนั้นนะครับทางตัวเกมก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาแน่ชัดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ในปัจจุบันนั้นลูกหลานของตระกูลมิโคชิก็ยังคงมีทายาทสืบทอดตระกูลอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 คน ได้แก่ คนที่ 1 ลูกคนโต มิโคชิ เกนิชิโร่ เจ้าของร้านงานฝีมือเนซุเกะโนะเกน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าด้วยลักษณะนิสัยของเขาเนี่ยนะครับ เขาจะไม่สามารถสานต่อเจตนารมณ์ในการฟื้นฟูความรุ่งเรืองของตระกูลในครั้งในอดีต โดยใช้เส้นทางของซามูไรได้นั่นเองครับ คนที่ 2 ลูกคนรอง มิโคชิ เกนจิโร่ เขานั้นแตกต่างกับคนพี่ครับ เนื่องจากตัวคนน้องเนี่ยครับยังคงเดินทางตามสายงานดั้งเดิม ซึ่งนั่นก็คือการรับใช้โชกุนเพื่อที่จะกอบกู้ชื่อเสียงของตระกูล ในตอนนี้เขาเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ที่ได้รับคำสั่งจากตระกูลคุโจครับ ซึ่งดูเหมือนว่ามิโคชิคนน้องนะครับจะมองว่าพี่ชายของตนเองเนี่ยไม่ได้เรื่อง ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่นั้นนะครับจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ซึ่งในอนาคตคนของตระกูลมิโคชิจะเป็นเช่นไร หรือทางตัวเกมนั้นจะปล่อยปริศนาและเฉลยปมอะไรอีกเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปนั่นเองนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกนิดนึงครับก่อนที่เราจะไปในไทม์ไลน์ที่2นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยครับในอินาซึมะมันจะไม่มีเตาหลอมมิคาเกะครับวิธีการหลอมดาบเนี่ยก็จะใช้วิธีการโบราณโดยการหลอมแบบทาทาระนั่นเองครับซึ่งคนที่มีวิชาเนี้ยจากข้อมูลที่มีมานะครับก็คือตระกูลมิยาสกินั่นเองครับโดยลูกหลานของตระกูลมิยาสกิตอนนี้ครับก็ได้ให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มกองกำลังของซังโกโนมิยะนั่นเองครับซึ่งมันก็ทำให้เรารู้นะครับว่ากรรมวิธีการหลอมเหล็กแบบดั้งเดิมของอินาซึมะเนี่ยในตอนนี้ก็ยังไม่ได้สูญสิ้นไป ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้กรรมวิธีเนี่ยมันแตกต่างจากกรรมวิธีของช่างหลอมเหล็กในเมืองอินาซึมะมากน้อยเท่าไหร่นะแต่ดูเหมือนว่ามันน่าจะมีตำนานมากกว่านี้อีกนั่นเองครับก็ยังไงก็รอทาง Official เนี่ยหรือว่ารอทางอินาซึมะเนี่ยอัปเดตเข้ามาเราอาจจะได้เห็นการหลอมดาบแบบใหม่ก็ได้ครับซึ่งอ้างอิงจากตำนานแล้วก็อ้างอิงจากข้อมูลนะครับดูเหมือนว่าเทคนิคการหลอมดาบเหล่านี้นะครับมันยังมีอีก 5 เทคนิคที่ยังกระจัดกระจายต่อไปอีกนะครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีเทคนิคอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆครับตระกูลมิยาสกิหรือลูกหลานของเขาเนี่ยในตอนนี้ได้ให้ความช่วยเหลือกับกองกำลังซังโกโนมิยะนั่นเองครับ ไทม์ไลน์ที่ 2 เรื่องราวของมิโคชิโดเค หลังจากที่โดเคนะครับได้เดินทางเข้าไปในป่าจนมาถึงหุบเขาโยโก เขาได้ใช้ชีวิตอยู่เพื่อลืมอดีตอันอัปยศของตระกูลตนเอง จนในที่สุดวันหนึ่งเขาก็ได้พบกับเทนงุเผ่าพันธุ์ในตำนานที่เล่าขานกันในอินาซึมะว่าเผ่าพันธุ์นี้เป็นเผ่าพันธุ์ที่รวดเร็วและแข็งแกร่งที่สุด เทนกุตนนี้นั้นมีนามว่าเทรุโยะด้วยความสงสารและเวทนาของเทรุโยะเธอจึงได้มอบชื่อใหม่ให้กับโดเคจากมิโคชิโดเคเป็น IWAKURA โดเคเพื่อที่ตัวของโดเคเนี่ยครับจะได้สามารถตัดตัวเองออกจากอดีตได้นั่นเอง เทรุโยะนั้นได้แนะนำให้โดเคฝึกฝนวิชาดาบ โดยเธอนั้นจะเป็นคู่ซ้อมให้ เธอยังได้บอกอีกว่าหากโดเคนั้นเนี่ยสามารถใช้ดาบตามเธอทัน เขาก็จะสามารถใช้ชื่อวิชาดาบนั้นว่าพิชิตเทนงุ เธอมั่นใจว่าโดเคนั้นต้องทำได้ เพราะในตัวของเขานั้นมีสายเลือดของเผ่าพันธุ์ยักษ์อยู่ในตัวนั่นเองครับ หรือก็คือเผ่าพันธุ์สายเลือดปีศาจหรือก็คือตระกูลมิโคชินั่นแหละครับ หลังจากนั้นตัวของโดเคก็ได้ใช้เวลาทั้งหมดทุ่มเทฝึกฝนวิชาดาบอยู่ที่หุบเขาโยโก จนในที่สุดการฝึกฝนวิชาดาบปีที่ 13 ของเขาโดเคก็สามารถทำให้ขนที่ติดอยู่บนปีกของเทนงุเทรุโยะนั้นล่วงหล่นลงมาได้สำเร็จ ในตอนนี้เพลงดาบที่โดเคคิดค้นขึ้นมานั้น มีความเร็วเทียบเท่าได้กับเทนกุในตำนานแล้ว เทรุโยะจึงได้บอกให้โดเคนั้นละทิ้งชื่อของมิโคชิไป และจงเดินบนเส้นทางและสร้างตำนานของ IWAKURA สายเลือดใหม่ โดยใช้เพลงดาบพิฆาตเทนงุนี้เป็นใบเบิกทางนั่นเองครับ หลังจากนั้นด้วยเทคนิคดาบพิชิตเทนงุนั้น โดเคก็ได้สร้างชื่อเสียงมากมายให้กับตนเอง ซึ่งในวิชาดาบที่แสนร้ายกาจนี้ครับมันก็ได้สร้างชื่อเสียงจนได้ไปเข้าหูของหนึ่งในสามสำนักใหญ่ของอินาซึมะ ซึ่งนั่นก็คือสำนักเทนริวนำโดยคุโจนั่นเองครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับโดเคก็ได้กลายมาเป็นผู้ฝึกสอนวิชาดาบของตระกูลคุโจ ภายใต้เพลงดาบของตระกูล IWAKURA เพลงดาบพิชิตเทนกุ และเขาก็ยังได้รับสมญานามว่าโดอิน หลังจากนั้นครับโดเคก็ได้เปลี่ยนสมญานามกลายเป็นโดอิน เกร็ดความรู้ทั่วไปนะครับวิชาดาบของโดเคที่เขาคิดค้นขึ้นมานั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับวิชาดาบทั่วๆไปครับซึ่งนั่นก็คือการฝึกฝนนั้นก็จะมีขั้นต่างๆของวิชาครับซึ่งถ้าหากผู้ฝึกฝนสามารถเข้าใจวิชาดาบ และสามารถใช้ท่าร่างวิชาดาบขั้นสูงของสำนักได้ ระดับของนักดาบคนนั้นก็จะถูกเลื่อนขั้นไปนั่นเองครับโดยสำนัก IWAKURA นั้นเนี่ยจะแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมด 4 ระดับ 1. โชเดนระดับต่ำ 2. โอคุเดนระดับกลาง 3. มิเคียวไคเดนระดับสูง และ 4 ระดับสุดท้ายโซชุ โซชุนั้นเป็นอันดับสูงสุดของวิชาดาบตระกูล IWAKURA ใครก็ตามที่ฝึกฝนถึงขั้นนี้แล้วเขาคนนั้นจะได้รับการถ่ายทอดเทคนิคดาบลับของวิชา และได้รับสมญานามคำว่าอินท้ายชื่อ เช่นโดเค เมื่อสำเร็จวิชาขั้นสูงแล้วตัวโดเคนั้นก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโดอินนั่นเองครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยโซชุนั้นก็เปรียบเสมือนเจ้าสำนักนั่นเอง โดยตั้งแต่ที่โดเคเนี่ยครับได้กลายมาเป็นอาจารย์ผู้ฝึกสอนวิชาดาบให้กับตระกูลคูโจ ตั้งแต่นั้นมาวิชาดาบพิชิตเทนงุก็ถูกถ่ายทอดมารุ่นสู่รุ่น จนในยุคปัจจุบันนั้นตำแหน่งโซชุตกไปอยู่กับชายที่ชื่อว่า IWAKURA โคโซ โดยเขานั้นได้รับตำแหน่งนี้ต่อมาจากยุคสมัยของนากาทาเนะซึ่งในตอนนี้จากการคาดเดาก็คิดว่านากาทาเนะเนี่ยครับน่าจะเป็นโซชุหรือว่าหัวหน้าสำนักคนที่แล้วนะครับซึ่งหลังจากที่โคโซนะครับได้รับตำแหน่งมาตอนนี้เขาจึงมีสมญานามว่าโคอินแต่ในยุคสมัยนี้อย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าในตอนนี้มันมีคำสั่งล่าวิชั่นเกิดขึ้นมาตัวของโคอินนะครับมองเห็นว่าคำสั่งล่าวิชั่นของโชกุนนั้นเป็นเรื่องที่สมควรทำและมันเป็นอะไรที่เที่ยงธรรมเขาจึงได้มอบวิชั่นให้กับโชกุนและได้เข้าไปช่วยเหลือหน่วยงานกองกำลังของโชกุนนั่นเองครับซึ่งด้วยเหตุการณ์ที่หัวหน้าสำนักเขาได้ก่อขึ้นนั่นเองครับมันจึงทำให้สมาชิกในสำนัก IWAKURA เนี่ยถูกไล่ออกไปเนื่องจากความเห็นที่โคอินนั้นมอบวิชั่นให้กับโชกุนในความคิดของพวกเขานั้นเนี่ยคิดว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ถูกต้องครับคนที่ถูกไล่ออกจากสำนักเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด2คนเขาทั้ง2คนนั้นมีชื่อว่าโทราเอมอนและอาราชิในระหว่างที่นักเดินทางกำลังเดินทางออกสำรวจทั่วทั้งเกาะทั้ง3ของอินาซึมะเนี่ยนะครับเราก็จะได้พบกับเหล่าศิษย์สำนัก IWAKURA เข้ามาทำร้ายเราตัวนักเดินทางเองนะครับจึงไม่มีทางเลือกนอกจากการเอาชนะพวกเขาเหล่านั้นเพื่อป้องกันตนเองโดยเหล่าลูกศิษย์ทั้งหมดที่ถูกกำจัดไปเนี่ยนะครับมีทั้งหมด5คน 1. โอกาซากิวิชาดาบระดับโชเดน 2. มิฟูเนะวิชาดาบระดับโอคุเดน 3. ชิมาดะวิชาดาบระดับโชเดน 4. คาตายามะวิชาดาบระดับโชเดน 5. ทันบะวิชาดาบระดับโอคุเดนซึ่งหลังจากที่เราจัดการกับศิษย์ทั้ง 5 ของสำนัก IWAKURA ไปได้แล้วเนี่ยครับโซชุในปัจจุบันอย่าง IWAKURA โคอินก็ได้เข้ามาต่อสู้กับเราเพื่อแก้แค้นให้กับเหล่าศิษย์ในสำนักนั่นเองครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้พ่ายแพ้ไปเวลาต่อมาณที่ราบเบียโกะเราก็จะได้พบกับอาราชิและโทราเอมอนกำลังยืนไว้อาลัยให้กับเพื่อนของพวกเขาอยู่ซึ่งพวกเขานั้นทราบข่าวมาว่าเพื่อนของพวกเขานั้นถูกกำจัดไปหมดแล้วรวมไปจนถึงหัวหน้าของสำนักเองก็ด้วยเช่นกันพวกเขาจึงได้เดินทางเก็บรวบรวมดาบของเหล่าสหายเพื่อนำมาทำอนุสรณ์แห่งดาบและเอาไว้ระลึกถึงพวกเขานั่นเองอาราชิและโทราเอมอนนั้นพบเจอกับนักเดินทางพวกเขาจึงเลี่ยงไม่ได้ครับที่จะต้องเดินทางบนเส้นทางแห่งการล้างแค้นเพื่อทวงหนี้แค้นให้กับเหล่าเพื่อนๆของเขาแต่แล้วพวกเขาทั้งสองก็ต้องพ่ายแพ้ไปอยู่ดีซึ่งวิชาดาบของตระกูล IWAKURA นั้นนะครับผมคาดว่าน่าจะยังไม่หายสาบสูญไปเนื่องจากตัวของโดเคนะครับก็เคยฝึกฝนให้กับคนของตระกูลคุโจมานานแล้วนั่นเองครับดังนั้นผมจึงคิดว่ามันก็น่าจะยังหลงเหลือคนที่สามารถใช้วิชานี้ได้อยู่บ้างอีกทั้งยังมีมังคุเกนคิหุ่นยนต์ซามูไรที่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาในยุคสมัยของโดเคตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับโดยวิชาดาบที่มันใช้นั้นเนี่ยก็ถอดแบบมาจากโดเคแทบทั้งสิ้นแต่มันกลับต้องถูกทอดทิ้งไปครับเนื่องจากมันเนี่ยสูญเสียการควบคุมนั่นเองหลังจากที่ผมได้ตามหาประวัติศาสตร์ของสายเลือดปีศาจตระกูลมิโคชิแล้วเนี่ยผมคิดว่าสายเลือดเนี่ยน่าจะจบสิ้นไปแล้วนั่นเองนะครับเนื่องจากมิโคชินากามาสะเองก็เป็นลูกบุญธรรมอีกทั้งมิโคชิโดเคนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการบอกออกมาผ่านเนื้อเรื่องเลยนะครับว่าเขาเนี่ยมีทายาทแบบเป็นทายาทสายตรงของสายเลือดจริงๆอ่ะคนในตระกูล IWAKURA บ้างก็รับเลี้ยงมาบ้างบ้างก็เป็นศิษย์ที่เข้ามาฝึกฝนวิชาดาบครับสาเหตุนี้เองครับมันจึงทำให้ผมคิดว่าสายเลือดปีศาจในตำนานนั้นได้จบสิ้นลงไปแล้วแต่ก็ไม่แน่นะครับว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีตัวละครที่ออกแบบมาเป็นเผ่าปีศาจมีเขาแล้วก็แข็งแกร่งออกมาให้เราพบเห็นก็ได้ครับยังไงเราก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมก็เชียร์ให้มันมีมานะครับแบบว่าเป็นเผ่าปีศาจมีเขา ใช้ดาบคาตานะอะไรแบบเนี้ยอยากให้มีนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับกับตระกูลมิโคชิเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ